เรียนครับตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องของเมทริกซ์สองคูณสองนะครับก็คือสองแถวสองหลักซึ่งมันจะต้องรู้จักเอกลักษณ์ inverse การคูณและ determinant เอกลักษณ์นี่นักเรียนรู้จัก inverse ก็เพิ่งจะจบไปก็เข้าสู่เรื่องอันอีกอันหนึ่งนั้นใช่ก็คือเรื่องของ determinant ครับเรียนครับ determinant มันคืออะไรอะไรคือ determinant อ้าวเรียนครับครูขออนุญาตยกตัวอย่างให้เห็นจริงซะเลยนะครับ สมมุติครับเรียนครับว่าครูนั้นมีเมทริกซ์อันหนึ่งที่ต่างว่าเป็นเมทริกซ์สอง สี่ หนึ่ง ห้าอย่างนี้ ถ้าโจทย์ให้หา determinant ของ A เรียนครับ determinant ของ A เนี่ยเราจะเขียนสัญลักษณ์เป็น det A นะครับเขียนสัญลักษณ์เป็น det A D E T A อ่านเต็มๆว่า determinant A หรืออาจจะเขียนเป็น absolute A ก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องเมทริกซ์ไอ้อย่างเงี้ยหมายถึง determinant A ด้วยนะฮะหมายถึง determinant ของ A ด้วย เออแล้วมันหายังไงจะหา determinant A นี่หายังไงหาอย่างนี้ครับ จากเมทริกซ์สอง สี่ หนึ่ง ห้าให้นักเรียนคูณเฉียงลงมาอย่างนี้ได้เท่าไหร่ครับเอาสองคูณห้าได้อะไรครับสิบอ่ะคูณเฉียงลงมา เสร็จแล้วนั่นหนาก็คูณเฉียงขึ้นไปอย่างนี้ด้วยครับเรียนครับเอาหนึ่งคูณสี่ได้อะไรครับสี่ เฉียงลงก็เอาสองคูณห้าเป็นสิบเฉียงขึ้นก็เอาหนึ่งคูณสี่เป็นสี่ เสร็จแล้วอยากหา determinant ให้เอาตัวล่างขึ้นไปลบตัวบนก็คือเอาสิบลบสี่ลบ ดี ดีก็จะเหลือ determinant มีค่าเป็นหกจบครับเรียบร้อยอยากหา determinant ทำแค่นี้พอโอเคนะเรียนนะ อ้าวเรียนครับจดตัวอย่างอันนี้ไป จดตัวอย่างอันนี้ไปในหนังสือไม่มีตัวอย่างใช่ไหมครับเรียนครับจดตัวอย่างไป เสร็จแล้วนั้นไซส์ไหนลองทำเองสักข้อสิครับข้อข้างล่าง เสร็จแล้วลองเล่นข้อข้างล่างด้วยตนเองฮะกำหนดเมทริกซ์ A คือสี่สิบ สอง ห้าถามเหมือนเดิมครับ determinant A มีค่าเท่าใดเอาลองทำเองสิลองเล่นเองสิ ไอ้ข้อข้างล่างได้เท่าไหร่ครับเรียนครับเมทริกซ์สี่สิบ สอง ห้า determinant ของมันมีค่าเท่าไหร่ใครทำเสร็จแล้วตอบตอบเท่าไหร่ครับ สี่สิบ สองห้า determinant มีค่าเท่าไหร่ ก็คูณเฉียงลงมาได้อะไรครับยี่สิบคูณเฉียงขึ้นไปก็เอาสองคูณสิบก็เป็นยี่สิบเหมือนกันจริงไหมครับ เสร็จแล้วเราก็เอาล่างขึ้นไปลบบนก็คือเอายี่สิบลบยี่สิบก็จะได้ determinant มีค่าเป็นอะไรครับศูนย์ครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างข้างล่างนี้ determinant จะเป็นศูนย์ ขอแถมให้หน่อยหนึ่งครับเรียนตรงนี้สำคัญครับ เมตริกที่มันมี determinant เป็นศูนย์อย่างเนี้ยเมตริกที่มี determinant เป็นศูนย์อย่างเนี้ยเราจะเรียกเมตริกอันเนี้ยว่าเป็นเมตริกเอกฐานครับเรียนครับเรียกว่าเป็นเมตริกเอกฐานนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น singular matrix ครับเรียนครับเรียกว่าเป็น singular matrix โอเคนะครับแปลเป็นไทยว่าเมตริกเอกฐานหมายถึงเมตริกที่ determinant ของมันมีค่าเป็นอะไรครับเป็นศูนย์จำไว้นะครับจำไว้ แล้วถ้าจะให้ดีนักเรียนจำเพิ่มไปอีกอย่างหนึ่งครับจะดีสุดๆเลยก็คือเมตริกเอกฐานใดๆเนี่ยนะครับมันจะหา inverse การคูณไม่ได้ครับหา A inverse ไม่ได้ครับเรียนครับอันนี้ก็ควรจะใส่ใจใฝ่รู้เพิ่มไปอีกสักกระติดนะเรียนนะ นี่ต่อไปถ้าเขาบอกว่าเมตริกอันนี้หา inverse ไม่ได้อ่ะแสดงว่า determinant มันเป็นอะไรครับเป็นศูนย์หรือเมตริกนี้เป็น singular เป็นเอกฐานก็แสดงว่า determinant เป็นอะไรเหมือนกันครับเป็นศูนย์เหมือนกันโอเคนะอ้าวจดไปจดไปอันนี้แถมให้นะแถมให้ ไม่ใช่สาระใหญ่อะไรแต่อยากจะแถมนะครับ อีกประการหนึ่งครับเรียน determinant ของ A เนี่ยนอกจากจะเขียนสัญลักษณ์เป็นอย่างนี้แล้วอาจจะเขียนเป็น absolute A ก็ได้ต่อไปถ้าเห็น absolute ในเรื่องเมตริกมันหมายถึงอะไรครับ determinant ด้วยเพราะฉะนั้นนอกจากจะเขียนเป็น det A แล้วนักเรียนก็เขียนเป็น absolute A อย่างนี้ก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้ไม่ว่าอะไรนะครับอ้าวเรียนครับจบและเรื่อง determinant อ้าวเสร็จแล้วไหนลองมาทำโจทย์กันสักหน่อยครับเรียนครับอ้าวโจทย์บนกระดานนักเรียนลองเล่นดูสิ โจทย์ข้อนี้เขาเอา x คูณด้วยไอ้นี่ เรียนครับอย่างนี้ก็หมายถึง determinant ของห้าหกแปด เก้า ลบด้วยหกคูณไอ้นี่ไอ้นี่ก็หมายถึง determinant ของห้าเจ็ดแปดหนึ่งเออแต่เขียนเป็น absolute เนี่ยในเรื่องเมทริกซ์แล้วมันหมายถึง determinant และให้ทั้งหมดเท่ากับศูนย์ถามว่า x มีค่าเท่าใดอุ้ยตายโจทย์ข้อนี้ทำยังไงอ่ะครูทำให้หนึ่งบรรทัดนะครูเล่นให้หนึ่งบรรทัด เรียนรับโจทย์ข้อนี้อันดับแรกนักเรียนก็หา determinant ตัวนี้ก่อน x ไม่ต้องสนใจ x เอาไว้อย่างเก่าหา determinant นั้นเล่าแต่เพียงอย่างเดียว ก็คูณเฉียงลงธรรมดาครับห้า เก้าได้อะไรครับสี่สิบห้า เฉียงขึ้นครับเรียงครับแปด หกได้อะไรครับสี่สิบแปด เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาล่างไปลบบนใช่ไหมครับก็คือเอาสี่สิบห้าลบสี่สิบแปด เนี่ยครับเรียกว่า determinant ของไอ้นี่ แล้วลบแล้วได้อะไรครับได้ลบสามเอาเสร็จไปตวง x นะเอาไว้อย่างเก่าอย่าเพิ่งยุ่ง ต่อไปเลขหกนี่ก็เอาไว้อย่างเก่าอย่าเพิ่งยุ่ง แต่ไอ้ตรงเนี้ยนักเรียนต้องหา determinant อีกรอบครับ ก็คูณเฉียงลงครับห้าคูณหนึ่งได้ห้า คูณเฉียงขึ้นครับแปด เจ็ดได้ห้าสิบหก เสร็จแล้วเอาล่างไปลบบนครับคือเอาห้าลบห้าสิบหก ลบแล้วได้อะไรครับได้ลบห้าสิบเอ็ดแล้วทั้งหมดนี่มีค่าเป็นอะไรครับเป็นศูนย์อย่างนี้ก็แก้สมการหน่อยเดียวก็หา x ได้แล้วจริงไหมครับเรียนครับทำต่อเองสิครับเรียนครับย้ายข้างอีกหน่อยเดียวเดียวก็จบลองสิครับ แก้สมการก็ไม่ได้ยากเย็นนะเรียนนะ x คูณลบสามก็ได้ลบ สาม x ลบหกคูณลบห้าสิบเอ็ดลบคูณลบกลายเป็นบวก หกคูณห้าสิบเอ็ดได้เท่ากับสามร้อยหก ย้าย สาม x จากลบข้ามฟากมาเป็นบวกครับก็จะกลายเป็น สาม x เท่ากับสามร้อยหก เสร็จแล้วย้ายสามจากคูณกลับไปหารก็จะได้ x เป็นสามร้อยหกส่วนสามใครหารเสร็จแล้วได้อะไรครับสามร้อยหกหารสามได้อะไรครับได้หนึ่งร้อยสองนะครับเรียนครับได้หนึ่งร้อยสองเอาจบซะแล้วข้อนี้ตอบว่า x มีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยสองจบเอาเช็คสิเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมอืม นี่ครับเรียนครับเกี่ยวกับไอ้เรื่องของ determinant เนี่ยนอกจากนักเรียนจะหาค่าของมันเป็นแล้วหา determinant เป็นแล้วยังไม่พอยังจะต้องมารู้คุณสมบัติของมันด้วย สมบัติของ determinant นั้นจะว่าไปมันก็คือสูตรของ determinant ซึ่งจะเอาไปใช้ในการทำข้อสอบต่อครับเรียนครับ และเกี่ยวกับ determinant นี่มันจะมีสูตรอะไรที่ต้องรู้มีสมบัติอะไรที่ต้องทราบก็มีหน่อยนึงไม่มากไม่มาก สมบัติที่หนึ่งสูตรเบอร์หนึ่งของ determinant คือ determinant A คูณ B เรียนสามารถเอา determinant กระจายเข้าวงเล็บได้กระจายปั๊บก็จะกลายเป็น determinant A determinant B แล้วก็เอามาคูณกันทีหลังอย่างนี้ทำได้ทำได้โอเคนะ det A คูณ B จะเท่ากับ det A คูณ det B อ้าวในหนังสือมีมีนักเรียนก็ลูดสีเข้าไปก็แล้วกันนะครับเรียนครับ แล้วถ้าจะให้ดีควรรู้เพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่งครับว่า ไอ้นักเรียนจะเอา determinant กระจายเข้าไปได้อย่างเนี้ยมันต้องอยู่ในรูปการคูณกันเท่านั้นนะ A ต้องคูณกับ B เท่านั้นนะถึงจะกระจายได้ ถ้าเป็นการบวกการลบนี่กระจายไม่ได้นะครับ det A บวก B det A ลบ B นักเรียนจะบอกว่าเอา determinant กระจายเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้นะเพราะฉะนั้นจดไปด้วยครับว่าอย่างเนี้ยไม่ได้จะกระจายเป็น det A บวก det B เนี่ยไม่ได้หรือจะกระจายมาเป็น det A ลบ det B อันนี้ก็ไม่ได้นะครับนี่ก็ไม่ได้โอเคนะเรียนนะอ้าวเรียนครับจดไปจดไปไอ้ที่มันไม่ได้ก็จดไปอืมมันจะได้เฉพาะรูปการอะไรเท่านั้นนะครับคูณมันต้องคูณถึงจะได้นะ มาเราลองมาดูโจทย์กันสักหน่อยไหมเรียนครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ง่ายๆครับมีทั้งหมดห้าข้อย่อยอ่ะนักเรียนลองค่อยๆเล่นไปทีละหน่อยสิครับ ข้อนี้เขาบอกเมทริกซ์ A B เป็นอย่างนี้แล้วให้หา det A det B หาทีละอย่างหา determinant A ก่อนนะ จะหา det A ก็คูณเฉียงลงเลยครับ ลบหนึ่งคูณสองก็ได้ลบสองคูณเฉียงขึ้นครับศูนย์คูณสามได้ศูนย์เสร็จแล้วก็เอาล่างไปลบบนนะก็คือเอาลบสองไปลบศูนย์ก็จะได้ det A เป็นลบสองเออเล่นง่าย แล้ว det B ล่ะครับเรียนครับก็คูณเฉียงลงสามคูณสองได้หก เฉียงขึ้นครับหนึ่งคูณสี่ได้สี่แล้วก็เอาล่างไปลบบนก็คือเอาหกไปลบสี่ได้เท่าไหร่ครับเรียนครับได้สองโอเคไหม det A det B เป็นเช่นนี้ไหม พอได้ det A B ต่อไปให้หา det A คูณ det B อันนี้ใช้สมบัติเมื่อกี้มันจะไว det A คูณ B หนูก็กระจาย determinant เข้าไปได้ใช่ไหมครับถ้ากระจาย determinant เข้าไปก็กลายเป็น det A กับอะไรครับเรียนครับ det B จริงไหมครับกระจาย det เข้าไป แล้ว det A เรารู้แล้วอ่ะเท่าไหร่ครับ det A คืออะไรครับเรียนครับลบสอง det B ก็รู้แล้วอ่ะคืออะไรครับคือสองเอาก็แทน det A แทน det B แล้วจับไปคูณกันอย่างนี้ก็คงจะจบลบสองคูณสองได้เท่าใดครับเรียนครับได้ลบสี่จบครับ det A คูณ B เป็นลบสี่เอาครูทำให้สามข้อย่อยที่เหลือลุยสิครับสี่ย่อยห้าย่อยค่อยๆคิดสิครับ ข้อที่สี่ย่อย det B คูณ A เราก็เอา determinant กระจายเข้าไปเช่นกันใช่ไหมครับกระจายแล้วนั้นมันก็จะได้เป็น det B คูณกับอะไรครับ det A det B ก็คือสอง det A ก็คือลบสองนี่ครับ det B คือสอง det A คือลบสองคูณกันเข้าไปสุดท้ายตอบอะไรอีกละเรียนครับลบสี่โอเคไหมครับสุดท้ายเดี๋ยวลบสี่ จบสี่ข้อทีนี้ข้อห้าครับข้อห้า ข้อที่ห้าให้นักเรียนหา det A บวก B เรียนครับคราวนี้กระจาย det ได้ไหมกระจายเข้าไปเป็น det A บวก det B อย่างเงี้ยได้ไหมได้ไหมไม่ได้ถ้าบวกลบนี่กระจายไม่ได้ แล้วทำยังไงครับกระจายไม่ได้แล้วทำไงก็ต้องทำแบบตรงๆทำแบบซื่อๆครับก็คือ เรียนแทนค่าเมทริกซ์ A ก่อนครับ เมทริกซ์ A ก็คือลบหนึ่ง สามอะไรทำนองนั้นเอามาใส่นะครับเมทริกซ์ A นะครับลบหนึ่ง สาม ศูนย์ สอง แล้วก็บวกเมทริกซ์ B เมทริกซ์ B คืออันนี้ก็แทนค่ากันตรงๆครับเรียนเป็นสาม สี่ หนึ่ง สอง เสร็จแล้วหนูก็บวกกันเข้าไปนะครับบวกกันเข้าไป ก็ลบหนึ่งบวกสามได้อะไรครับบวกบวกธรรมดาเนี่ยครับบวกธรรมดาลบหนึ่งบวกสามได้อะไรครับสอง สามบวกสี่ได้อะไรครับเจ็ด ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง สองบวกสองก็เป็นอะไรครับสี่บวกเสร็จละ อวสานก็มาหา determinant ของไอ้ผลบวกนี้เอาเมทริกซ์ที่ได้นี้หา determinant หา determinant ตัวนี้ ก็คูณเฉียงลงครับสองคูณสี่เป็นแปดคูณเฉียงขึ้นครับหนึ่งคูณเจ็ดเป็นเจ็ด แล้วก็เอาล่างขึ้นไปลบบนครับคือเอาแปดลบเจ็ดลบสำเร็จได้ determinant เป็นอะไรครับเรียนครับเป็นหนึ่งจบครับเพราะฉะนั้นข้อนี้สุดท้ายจะตอบหนึ่งโอเคนะเรียบร้อยเอา ลองตรวจเช็คตรวจสอบสักหน่อยครับเรียนถ้าเป็นบวกลบมันต้องเล่นตรงๆใช้สมบัติไม่ได้ใช้สูตรไม่ได้นะครับ และไอ้ที่เพิ่งจะจบไปนั่นเป็นแค่สมบัติข้อที่หนึ่งนะ det A คูณ B เท่ากับ det A กับ det B คูณกันก็คือกระจาย det ยังไม่หมดสิ มันมีสมบัติสองอีกสิ สมบัติที่สอง det A inverse มันจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วน det A ธรรมดาครับ เรียนครับยกกำลังลบหนึ่งเนี่ยจริงๆมันหมายถึงอะไรอยู่แล้วครับเรียนครับเศษส่วนอยู่แล้วจริงไหมครับเพราะฉะนั้น det A กำลังลบหนึ่ง det A inverse มันก็คือเศษหนึ่งส่วน det A ดังเนี้ยนะครับเรียนครับนี่สมบัติเบอร์สอง สมบัติเบอร์สามครับ det A transpose จะมีค่าเท่ากับ det A เฉยๆครับ ไอ้นี่เล่นง่ายครับเรียน ต่อไปถ้านักเรียนเจอ transpose นะตัด transpose ทิ้งไปได้เลยครับไม่ต้องสนใจ transpose ของ determinant determinant ของ transpose เนี่ยตัด transpose ทิ้งไปแล้วเหลือไว้แต่ det A เฉยๆโอเคนะอันนี้สมบัติข้อที่สามครับเรียนครับเอาแค่นี้ก่อนนักเรียนลงสีไปในหนังสือน่ะมันมีก็รูดสีทบทวนนะครับ แล้วสมบัติข้อที่สี่ครับเรียนครับสมบัติข้อสี่เนี่ย det A ยกกำลัง P นักเรียนดึงกำลัง P ออกนอกวงเล็บได้นะครับ ถ้าเอากำลัง P ออกนอกวงเล็บก็จะกลายเป็น det A แล้วยกกำลัง P มาอยู่นอกวงเล็บอย่างนี้ทำได้ครับทำได้ดึงกำลัง P ออกนอกวงเล็บได้โอเคนะอ่ะรูดสีไปทบทวนไปนะครับ ที่นี่เนี่ยมันมาสำคัญเอาตรงข้อที่ห้าครับเรียนครับ สมบัติข้อที่ห้า det K คูณเมทริกซ์ A ถ้า K เป็นตัวเลขธรรมดาถ้า K เป็นจำนวนจริงทั่วไป นักเรียนสามารถย้าย K ไปไว้หน้า det ได้ ถ้าเอา K ไปไว้หน้า det ก็จะกลายเป็น K แล้ว det A ก็มาอยู่ข้างหลังเช่นนี้ เห็นไหมถ้ามันเป็นตัวเลขนะดึงตัวเลขไปไว้ข้างหน้าได้ แต่มันมีข้อแม้ ถ้าใครดึงเอา K ตัวเลขไปไว้ข้างหน้าต้องยกกำลังด้วยจำนวนแถวของเมทริกซ์ครับเรียนครับยกกำลังด้วยจำนวนแถวของเมทริกซ์ด้วยเสมอครับเรียนครับเอาสูตรนี้ในหนังสือมีนักเรียนลูดสีไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ได้ดูนะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ได้เห็น ขออนุญาตยกตัวอย่างให้เห็นจริงครับเช่นบนกระดาน บนกระดานแล้วบอกว่าเมทริกซ์ A คือลบหนึ่ง สาม ศูนย์ สอง ถ้าให้หา determinant A ธรรมดาอันนี้ง่ายถ้าหา det A นี่ง่าย ก็คูณเฉียงลงได้ลบสองคูณเฉียงขึ้นได้ศูนย์เสร็จแล้วก็เอาล่างขึ้นไปลบบนนะครับ ก็คือเอาลบสองไปลบศูนย์ลบแล้วก็ได้อะไรครับเรียนครับลบสอง อันเนี้ยคือ det A ธรรมดา determinant A ธรรมดา แล้ว ถ้าเกิดครูให้นักเรียนหา det สี่ เอ ขึ้นมาล่ะจะทำยังไงถ้าให้หา det สี่ เอ เนี่ยจะทำยังไง ก็ต้องใช้สมบัติเบอร์ห้าใช้สูตรเบอร์ห้า สี่เนี่ยมันเป็นตัวเลขธรรมดานักเรียนย้ายไปวางหน้า det ได้ แต่ถ้าใครเอาสี่ไปไว้หน้า det เอาสี่ไปไว้หน้า det อย่าลืมครับต้องยกกำลังด้วยจำนวนอะไรนะเรียนนะแถวใช่ไหมครับต้องยกกำลังด้วยจำนวนแถว เมทริกซ์ในโจทย์นี่มีกี่แถวแถวคือบรรทัดครับนี่ครับแถวคือบรรทัด เมทริกซ์ในโจทย์มีสองบรรทัดก็เรียกว่ามีสองแถวมีสองแถว เพราะฉะนั้นสี่ก็ต้องยกกำลังสอง แล้ว det A ล่ะนี่ไงหามาเมื่อกี้ det A คือลบสองหามาเมื่อกี้โอ้ยงี้เสร็จเลย สี่ยกกำลังสองเป็นสิบหก สิบหกคูณลบสองเป็นลบสามสิบสองสิ่งนี้เรียกว่า det อะไรครับ det สี่ เอ โอเคนะครับอันนี้เรียกว่า det สี่ เอ อ่ะจดตัวอย่างไปครับเรียนครับจดไป และไอ้สมบงสมบัติ determinant เนี่ยเป็นสาระสำคัญสุดๆของบทเลยนะครับเรียนสูตรพวกนี้ลืมไม่ได้ไปสอบที่ไหนก็ช่างยังไงก็ต้องออกข้อสอบครับยังไงก็ต้องมีครับ determinant เนี่ยหนีไม่พ้นครับ ยังไม่หมดดีมีสมบัติเบอร์หกอีก สมบัติเบอร์หกคือ determinant ของ I เอ๊ะไม่รู้เรียนจำได้ไหมเพิ่งจะเรียนผ่านไป I เนี่ยมันคือเมทริกซ์เอกลักษณ์คือเมทริกซ์อะไรนะ I นี่คือเมทริกซ์อะไรนะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เรียนครับ determinant ของหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง จริงๆนักเรียนหาเองก็ได้นะหาเองก็ได้นะก็แค่คูณเฉียงลงได้หนึ่งคูณเฉียงขึ้นได้ศูนย์ เอาล่างขึ้นไปลบบนก็คือเอาหนึ่งไปลบศูนย์ได้อะไรครับหนึ่งหาเองก็ได้ แต่ มันจะเจอในห้องสอบบ่อยมาก det I นี่จะเจอบ่อยมาก ครูเลยอยากให้นักเรียนท่องจำไปเลยครับว่า det I determinant ของ I เท่ากับหนึ่งเสมอท่องไปเลยครับท่องไปเลยมันจะเจอบ่อยมัวแต่มานั่งคูณเฉียงแล้วมันไม่ทันรับประทานนะครับ เอาเพราะนั้นจำไปครับ det I มีค่าเป็นอะไรครับหนึ่ง สิบวินาทีให้นักเรียนท่องเสีย สมบัติหนึ่งสองสามสี่ห้าหกท่องเสีย แต่ยังไม่หมดนะสมบัติยังไม่หมดเดี๋ยวตอนต่อไปนักเรียนจะได้เรียนเพิ่มอีกเจ็ดสมบัตินะเป็นสิบสามสมบัตินู่นนะครับแต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อนตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับท่องให้มันได้ก่อนโอเคนะ มาลองมาทำโจทย์กันอีกสักแผงกลับเรียนกลับกำหนดเมทริกซ์ เอ บี เป็นอย่างเงี้ยแล้วถามว่า det A inverse det B inverse สารพัด det มีค่าเท่าใดเอา ลองหาสิ เรียนครับครู sample ให้สักตวง เขาบอกเมทริกซ์ เอ บี มาถ้าเช่นนั้นก่อนอื่นนักเรียนช่วยครูหา det A กับ det B ก่อนละกันอย่าเพิ่งไปทำอะไรพวกนั้นเลยหา det A det B ก่อน ก็คูณเฉียงธรรมดาครับ จะหา det A ก็คูณเฉียงลงลบหนึ่งคูณสองได้ลบสองคูณเฉียงขึ้นก็ศูนย์คูณสามได้ศูนย์แล้วเอาล่างขึ้นไปลบบน ก็คือเอาลบสองลบศูนย์มันก็จะได้ det A เป็นอะไรครับได้ det A เป็นลบสอง แล้ว det B ล่ะ ก็คูณเฉียงลงสามคูณสองได้หกคูณเฉียงขึ้นหนึ่งคูณสี่ได้สี่ เสร็จแล้วอยากจะหา det B หนูก็เอาล่างลบบนครับเอาหกลบสี่ได้อะไรครับได้สองเก็บไว้ในใจได้ det A det B แล้วนั่นใจเอาไว้ในใจ แล้วจากนั้นจึงมาทำข้อย่อยพวกนี้ หา det A inverse สิอ่ะต้องใช้สูตร ไม่รู้หนูจำได้ไหม det A inverse ย่อมเท่ากับอะไรนะหนูนะเศษหนึ่งส่วน det A ใช่ไหมครับ det A inverse เท่ากับเศษหนึ่งส่วน det A ก็นักเรียนรู้แล้วว่า det A คือลบสอง เพราะฉะนั้นเอามาใส่ก็ตอบไปสิตอบอะไรครับเรียนครับหนึ่งส่วนลบสองจบแล้วครับ จบแล้วครับ det A inverse มีค่าเท่านี้ เอาไอ้ที่เหลือเนี่ยนักเรียนลองลุยต่อสิครับเรียนครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดลองดูสิ ต่อไปหา det B inverse det B inverse ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนอะไรครับ det B ก็บังเอิญว่า det B น่ะมันมีค่าเป็นสองใช่ไหมครับ det B มีค่าเป็นสองเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็ตอบหนึ่งส่วนสองเครไหมเครไหมเช็คซิ ขออนุญาตลบหน่อยนะครับระเกะระกะไป ต่อไปเรียนครับให้นักเรียนหา det สอง เอ เอาก็เอาสองไปไว้หน้า det ซะก่อนใช่ไหมแต่อย่าลืมนะต้องยกกำลังด้วยแถว ข้างหลังก็จะเหลือแต่ det A สองยกกำลังแถวเมทริกซ์ของเรามีสองแถวสองบรรทัดสองบรรทัดก็คือสองแถว เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องเป็นสองยกกำลังสอง det A คืออะไรคือลบสองใส่สุดท้ายอันนี้ก็จะกลายเป็นสี่คูณลบสองได้อะไรครับลบแปดเครไหมนี่ข้อที่สาม ข้อสี่ข้อห้าต่อสิ ข้อที่สี่เรียนกลับ det ลบ A เอ๊ะทำไงฟะเนี่ย ลบ A นั้นจะว่าไปจริงๆก็คือลบหนึ่งคูณ A จริงไหมครับเนี่ยครับลบ A เนี่ยจริงๆก็คือลบหนึ่งคูณกับ A ถ้าเป็นเช่นนั้นเสร็จละหนูก็เอาลบหนึ่งไปไว้หน้า det เอาลบหนึ่งไปไว้หน้า det แต่ต้องยกกำลังแถวนะอย่าเผลอข้างหลังก็จะเหลือแต่ det A ละ แล้วเมทริกซ์ของเราเนี่ยบังเอิญว่ามันมีสองแถวอะก็เป็นลบหนึ่งกำลังสอง det A มันคือลบสองใช่ไหมครับ det A คือลบสองเอาใส่เข้าไปอีก ลบหนึ่งยกกำลังสองก็คือลบหนึ่งคูณกันสองตัวคูณนัวนัวจะกลายเป็นอะไรไปครับกลายเป็นบวกหนึ่งนะ ลบหนึ่งยกกำลังสองนี่มันได้บวกหนึ่งนะเรียนนะ เอาถ้าเป็นเช่นนั้นนี่ก็กลายเป็นบวกหนึ่งคูณกับลบสองคูณสำเร็จเสร็จปั๊บตอบอะไรครับตอบลบสองเครไหมเพราะฉะนั้นข้อที่สี่สุดท้ายมันจะตอบลบสองดังนี้เครนะ ต่ออีกครับเรียนครับห้าหกเจ็ดลองสิ ลองสิ ข้อที่ห้าให้หา det b กำลังสองเออไอ้อย่างนี้เล่นอย่างนี้นะ det b กำลังสองเล่นอย่างนี้หนูเอากำลังสองออกนอกวงเล็บไปเลย ถ้าเอากำลังสองออกนอกวงเล็บก็จะกลายเป็น det b และยกกำลังสองไปนอกวงเล็บโน่น อยู่นอกวงเล็บโน่น เสร็จแล้ว det b เนี่ยมันคือสองใช่ไหมครับ det b คือสองอ้าวมันก็เลยกลายเป็นสองอยู่ข้างในยกกำลังสองอยู่ข้างนอกแล้วสองกำลังสองได้อะไรครับได้สี่จบครับเรียบร้อย เหลืออีกสองข้อสองข้อครับเรียนครับข้อหกข้อเจ็ดโอ้จะโคตรยากเลยนะข้อหกข้อเจ็ดนี่ยากมากเลยนะ ถ้าใครไม่เจ๋งพอเนี่ยอาจจะทำไม่ได้เลยนะอ่ะลองดูสิ ข้อที่หกให้หา det A transpose เรียนครับเรื่อง determinant เนี่ยนะ determinant ของ transpose นักเรียนตัด transpose ทิ้งไปได้เลยครับ determinant ของ transpose ตัด transpose ทิ้งไปได้เลย เพราะฉะนั้น det A transpose ก็จะเท่ากับ det A เฉยๆซึ่งก็คือลบสองเลย det B transpose ก็จะเท่ากับ det B เฉยๆซึ่งก็มีค่าเท่ากับบวกสองเลยจริงไหมครับจบสนิท เหล่านี้คือสูตรที่ใช้ในการทำข้อสอบเกี่ยวกับ determinant เรื่อง determinant นอกจากนักเรียนจะรู้ว่ามันหายังไงแล้วยังไม่พอนะต้องรู้สูตรพวกนี้ด้วยต้องรู้สมบัติพวกนี้ด้วยเอาสามสิบวินาทีครูให้โอกาสนักเรียนตรวจสอบทบทวนเนียดหนวง